สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ วันนี้ผมมี พระมารีวิวอีก อี พี หนึ่งแล้วนะครับ อี พี ที่สิบสองนะครับผม วันนี้ได้พระใหม่มานะครับ ก็หมดแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นชุดที่ว่า เอ่อสั่งไว้แล้วนะครับ มีมีมาแล้ว นะไม่ใช่ชุดไม่ใช่ไม่ใช่ชุดใหม่นะครับ ชุดที่ว่าสั่งไว้แล้ว นะครับ หมดแล้วนะครับผม นะ เดี๋ยวมารีวิวสองกล่องนี้ดีกว่านะครับสองกล่องนี้ นะครับสองกล่องนี้มาใหม่นะครับผม นะกล่องนี้ใหญ่หน่อยนะครับ เอาไว้กล่องนี้นี่หลายวันแล้วนะครับ นะกล่องนี้หลายวันแล้วไม่ได้รีวิว น่าจะเป็น อันนี้น่าจะนู่นแหละครับ ผมว่าเป็นอ่า เป็นอาทิตย์อะครับเนาะอาทิตย์กว่า เก็บ ครับเป็นเป็นอาทิตย์ครับไม่ไม่ได้รีวิวนะครับกล่องนี้ นะครับกล่องใหญ่ที่สุดแล้วนะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับผมมารีวิวสองกล่องนี้ก่อนนะครับ ที่ได้มาสดๆร้อนๆนะครับผม มาดูว่าเป็นรุ่นไหนกันบ้างนะครับ เก็บกล่องนั้นก่อนนะเก็บ นี่มารีวิว เดี๋ยวมา รีวิวดูกล่องนี้ก่อนนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม ครับมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าผมได้ รุ่นไหนมานะครับ กล่องก็จะมีแบบแบบเบี้ยวๆนิดนึงนะเพราะว่าอาจจะ การขนส่งนะครับ มีแบบทับกันมาครับ กล่องอยู่ด้านล่างก็จะ โดนกล่องข้างบนทับนะเป็น เนี่ยกล่องก็จะแหลวๆหน่อยนะ เหรียญหลวงพ่อพัดนะครับผม ซีลมาอย่างดีนะฮะ กันกระแทก มีอยู่สององค์นะ ของใหญ่สีแดงแบบนี้น่า อ่าพี่ๆน่าจะเดาออกนะว่าเป็นรุ่นไหนนะเนี่ย ดูแค่นี้ก็รู้นะ ถ้าคน เล่นหลวงพ่อพัดนะครับ นะคนเล่นหลวงพ่อพัดจะรู้แล้วแค่นี้ก็รู้แล้วว่ารุ่นไหนนะครับผม นะ สององค์นะครับ รุ่นเจริญพรล่าง นะครับรุ่นนี้ หายากแล้วนะครับรุ่นนี้ นะครับหลักพันนะครับผม ตอนนี้นะครับ หลายพันแล้วนะครับหลักหลักหลายพันดีกว่านะพูดอย่างนี้ดีกว่า นะ คุณป๋องสุพรรณนะเป็นผู้สร้างนะครับผมนะ ป๋องสุพรรณการันตีนะฮะ สำหรับรุ่นนี้ มีเจริญพรบนนะครับราคาไปแล้วนะครับ นะราคาเจริญพรล่างนี่พอเอาได้อยู่นะ นี่แค่ ปลุกเสกข้ามปีที่แล้วเองนะปีหกสามนะครับ นี่ผมจองไว้นะเจน พระแท้ต้องแบบนี้นะครับผม มีกระดาษ ซีลแบบนี้นะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ เจริญพรล่างสร้างโรงเรียนนะครับผม นะ คือเจริญพรนี่ ปลุกเสก วาระดีนะครับผมเจตนานะครับผู้สร้างนะครับ นะ เจตนาในการสร้างดีนะครับ เจริญพรคือรุ่นสร้างโรงเรียนนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม รุ่นเจริญพรล่าง สร้างโรงเรียนนะ สวยนะครับผมเหรียญนี่ครับ อืม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับอายุเก้าสิบเก้าปีนะ เก้าสิบเก้าปีตอนปลุกเสกแล้วตอนนี้ก็อายุท่านหนึ่งร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับ หนึ่งร้อยกว่าปีแล้วนะครับผม นะ ต่อโค้ดนะครับ ตกต่อโค้ดเขาเอ่อน่าจะต่อคำว่าอุนะครับ ในด้านล่างเจริญพรนะครับ แล้วก็โค้ดศาลานะครับ โอ้ยชัดเจนเลยครับผมโค้ดนี้ คือตอกแบบว่าลึกมากนะ เป็นเหรียญ เป็นน่าจะเป็นเหรียญทองแดงอะ ทองแดงลง ลงเอ่อ ลง เอ่ออะไรอะทองแดง พายเงินนะครับ นะมีโค้ดที่สังกตินะครับตอกโค้ดสังกติด้วย ทองแดงพายเงินนะเนี่ยต้องดูด้านข้างเหรียญถึงจะ ถึงจะรู้นะเนี่ย เนี่ยทองแดงนะ ทองแดงพายเงินนะ สวยมากเลยครับผม เจริญพรแบบเต็มองค์นะครับ แบบนี้ ผมมีแบบครึ่งองค์อยู่นะครับผมคลิป ก็คลิปหลังๆนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับไปดู ย้อนไปดูได้นะครับผมคลิป ผมทำมาหลาย อี พี แล้วนะครับผม ก็เป็นเจริญพรล่างเหมือนกันนะครับแต่เป็นครึ่งองค์นะครับผม เป็นครึ่งองค์ เป็นเนื้อ เป็นเนื้ออัปปาก้านะฮะ อีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงพายเงินนะ นี่ครับเจริญพรนี่คือหลักพันขึ้นนะครับ พันขึ้นไม่ใช่พันเดียวด้วยนะครับผมนะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่อักขระเลขยันต์สวย นะ โค้ดศาลาที่ตอกออกไปอ่ะจะสังเกตดูว่า จะมีนูนนะครับผม สังเกตดูดีจะนูนออกมาด้านหลังเลยครับเพราะว่าตอกแรงนะฮะ โค้ดศาลาตรงนี้นะ นะ โค้ดศาลาตรงนี้ ตอกแรงมากนะฮะ ทะลุไปด้านหลังเลยครับเห็นแบบเป็นนูนๆออกมานะ เด่นชัดเลยครับตรงนี้เนี่ย นี่คือเอกลักษณ์นะครับของ เหรียญหลวงพ่อพัด รุ่นเจริญพรนะ แล้วก็จุดเด่นคือ คือตรงนี้เดี๋ยวผมจะ มีกล้อง เนี่ยครับนี่ก็ยังเห็นอยู่นะครับนะไม่ได้ส่องนะเนี่ยตรงนี้ตรงแหลมๆคือจะมีขีดนะครับ เจริญพรนี่เต็มองค์นี่จะมีจุดจุดเด่นตรงนี้นะจุด เรียกว่า จะดูของจริงหรือปลอมนะครับต้องดูตรงนี้เลยนะครับจุดแรกนะ นี่เป็นจุดจ่ายเงินเลยจะมีขีดตรงนี้นิดนึงนะครับ นะ ขีดตรงนี้นิดนึงครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปคลิปติดตามชมกันไป ตลอดเลยนะครับทุกคลิปนะเพราะว่าผมจะมาเจาะลึกลึกรายละเอียดแต่ละรุ่นนะ เนี่ยนี่จุดหนึ่งนะครับ ด้านหลัง อยู่ดูอยู่ด้านข้างของ ตัว เอ่ออักขระที่แหลมๆขึ้นไปครับ นะตรงนี้ครับ แล้วแล้วด้านหน้านี่คือ ข้างหูนะครับ ข้างหูหลวงพ่อ นะครับตรงนี้จะมีขีดอีกหนึ่งขีดนะครับ นะข้างหูหลวงพ่อจะมีขีดอีกหนึ่งขีดนะครับนี่คือนี่คือ จุดจุดดูพระของหลวงพ่อพัดนะครับ รุ่นเจริญพรแบบเต็มองค์นะครับ นะ ถ้าไม่มีจุดเหล่านี้ คือ ตีไปเลยว่าอาจจะเก๊ได้นะครับในอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีแล้วนะครับผมเก๊นะครับ นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เหรียญเก๊ อ่าตอนนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับก็ยัง ยังดูออกอยู่นะครับผมแต่ในอนาคตนี่ไม่แน่นะครับ ถ้ามันเก๊เยอะๆก็อาจจะทำแบบว่า อันนี้ครับดูยากขึ้นนะครับเราต้องมีของจริงไว้ ดูเป็นแนวทางนะครับ ผมเลยจะมาทำคลิปแบบว่าเจาะจง รายละเอียดแต่แต่ละรุ่นแต่ละเหรียญนะครับว่ามีของจริงเป็น แบบไหนนะครับ มูลนิธินะครับ ที่ระลึกสร้างศาลาร้อยปีนะวัด วัดห้วยด้วนนะครับนครสวรรค์ เลขโค้ดคือ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นะครับ เลขโค้ดคือเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นะ โอ้ตัวนี้ผมทำคลิป อันนี้ผมขยับมาใต้ ใต้ไฟนะครับอยู่ใต้ไฟก็จะชัดเจนนะไฟส่องลงมาเห็นชัดเจนนะนี่ นะปกติผมทำอยู่ ไกลจากไฟนะก็เลยมืดๆหน่อย นี่ครับเห็นชัดเจนเลยโค้ด เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นะครับ หัวโค้ดสี่ตัว ดูลายเส้นลายกระแสนะครับ ของเหรียญหลวงพ่อนะ จะมีเส้นแบบคล้ายๆแบบว่า เส้นแบบ แตกออกไปนะครับคล้ายๆกับเหรียญจะตึงๆอะไรเงี้ยครับเส้นจะแตกๆออกไปนะครับ นะ นี่เหรียญหลวงพ่อนะครับของอันนี้ของจริงนะ เหรียญหลวงพ่อพัดนี่จะสวยมากนะ แล้วก็ องค์หลวงพ่อนะครับใบหน้าตานะครับชัดเจนนะ นี่คือ เป็นจุดเด่นเลยนะครับของเหรียญ แต่ละรุ่นของหลวงพ่อพัดนะครับ ของเจ้าคุณพัดนะครับผม นะครับ สวยมากครับรุ่นนี้ เจริญพรล่างสร้างโรงเรียนนะครับ เก็บกันยาวๆนะครับ ครับเดี๋ยวมาดู รุ่นต่อไปเลยดีกว่านะครับรุ่นนี้ก็อีกหนึ่งองค์ที่ราคาหลักพันเหมือนกันนะครับนะ หลักพันเหมือนกันรุ่นนี้ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่ารุ่นไหนนะครับรุ่นนี้นะ โชคดีสามนะครับ ตลับแบบนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับ โชคดีสาม ตลับสีแดงนี่ก็จะเป็นแบบมีห่วงนะครับนะเป็นหมูป่านะมีห่วง นะครับ เหรียญมีห่วงนะครับก็ราคาจะ เหรียญนี้เหรียญแบบมีห่วงนี่ก็จะหายากนะครับราคาก็จะสูงนะ สูงกว่าเหรียญที่ว่าไม่มีห่วงนะครับเหรียญไข่นะครับ นะ ตลับก็สวยนะครับ มาดูกันเลยนะครับผมผมได้เหรียญ แบบไหนมานะ นี่ครับ สวยมากนะครับ นะสวยมากเลยครับพี่ๆนะดูนะครับ สีม่วงนะครับผม ผมไปเอาสีม่วงผมเกิดวันเสาร์พอดีนะผมเห็น ปิดสีม่วงเหลืออยู่องค์เดียวก็รีบเอาเลยนะครับ เนี่ยรุ่นนี้ครับเดี๋ยวก็อนาคตก็จะ แพงขึ้นไปอีกนะครับ นะนี่เพิ่งออกเองนะครับผมราคา หลักพันนะ นะจุดเด่นนะครับเหรียญ คือสวยมากครับลงยานะครับอันนี้ลงยาพื้นสี สีม่วงนะครับ ขอบสีดำนะครับผมลงยาขอบสีดำนะพื้นสีม่วงนะครับแล้วก็ลงยาจีวรนะครับ โหใบหน้าหลวงพ่อนะครับแววตาชัดเจนเลยครับ นะครับ สวยมากครับเหรียญ เหรียญหมูป่านะครับผม แบบมีห่วงครับ อันนี้เป็นเนื้อ น่าจะเป็นทองทองแดงซาตินนะครับ นะครับเป็นเนื้อซาตินนะครับนะ เหรียญนี้ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังสวยมากครับผมรหัสโค้ดหนึ่งสองสองนะ รหัสโค้ดหนึ่งสองสอง เหรียญหมูป่านะ คงกระพันชาตรีโชคทวีทรัพย์นะ วัดห้วยด้วนนะครับผมอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ โอ้เหรียญนี่แบบสวยมากครับองค์นี้เหรียญนี้ นี่เอาผมเอาไปใส่คอได้เลยนะครับเนี่ยบูชาขึ้นคอได้เลยนะครับเนี่ย เพราะเป็นเหรียญสีม่วงด้วยครับ แต่ว่า ตรงกับ วันเกิด ตรงกับวันที่ผมเกิดนะครับนะคนเกิดวันเสาร์ก็ต้องสีม่วงนะ ไปแบบว่าเปิดดูพอดีเจอพอดีนะ เดี๋ยวองค์สุดท้ายนะสีม่วง ถ้าลุ้นเนื้อน่าจะถูกนะครับลุ้นเนื้อน่าจะถูกกว่า เพราะเราไม่รู้ว่าข้างในตลับเราจะได้แบบไหนนะครับ จะได้แบบมีห่วงหรือไม่มีห่วงนะ แต่ถ้าเราไม่ได้ลุ้นเนื้อเราเอาแบบนี้เลยราคาก็จะสูงกว่านะเพราะเราเห็นแล้วนะ เพราะว่ามีห่วงด้วยแล้วนะไม่ต้องลุ้นนะครับ แล้วส่วนมากนี่จะไม่มีห่วงนะครับผมเพราะว่า ไอ้ที่มีที่เหรียญที่มีห่วงเนี่ยหายากกว่านะส่วนมากจะเป็นเหรียญแบบไม่มีห่วงรูปไข่ นะก็จะ เยอะนะครับในแต่ละกล่องนะครับในแต่ละลัง นะทำเนี่ยครับเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเหรียญมีห่วงถึงแพงกว่า เหรียญที่ไม่มีห่วงนะครับ ครับเปิดดูเลยนะครับผม สวยจริงนะครับเนี่ย นะ เลขรหัสโค้ดหนึ่ง สองสองนะ เดี๋ยวผมผมมีอีกเหรียญนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับวันนั้นทำคลิปอยู่ นะครับใครที่ยังไม่เห็นก็ กลับไปดูในคลิปได้นะครับผม ไปดูในคลิปได้นะครับ คลิปที่ผมทำมาก่อนหน้านี้นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับผม รุ่นนี้นะครับพี่ๆ รุ่นนี้แบบมีห่วงเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมมีสององค์นะครับ นะครับของผมอ่าเหรียญนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เหรียญสีน้ำเงินเหรียญนี้เป็นเหรียญสีม่วงนะ แต่ว่า เอ่อเรื่อง พิมพ์นี่คนละพิมพ์กันเอ่ยคนละเนื้อกันนะครับ นะครับ นี่ครับสีม่วงกับสีน้ำเงินนะครับผม หมูป่าทั้งคู่นะ สวยทั้งคู่ครับผมด้านหน้า นะครับ กับสวยทั้งคู่เลยนะครับผม คนละเนื้อกันนะครับ นี่ก็จะหนักหน่อยครับเหรียญนี้มันหนาหน่อยนะครับ อย่างนี้บางหน่อยครับคนละเนื้อกัน นะครับแต่เป็นห่วงเชื่อม พิมพ์เดียวกันนะครับ ห่วงเชื่อมเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูแบบไม่มีห่วงนะครับ นี่ครับถ้าแบบ อันนี้ครับแบบไม่มีห่วงนะครับผมก็จะเป็นตลับสีขาวอย่างนี้นะ สีขาวสีครีมนะครับ เนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับผม นะครับอันนี้ นี่ลงยาแดงนะครับ ลงยาแดง ไม่มีห่วงนะครับ โอ้เหรียญนี้ก็หนาครับ ทองแดงซาตินเหมือนกันนะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใน อ่า อี พี ต่อไปนะครับผม ใคร ใครเข้ามาดูคลิปผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ